สวัสดีครับวันนี้วันศุกร์ที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้ดีใจนะครับได้มีโอกาสต้อนรับน้องออยนะครับ น้องออยได้เอารถ Suzuki Swift ป้ายแดงคันสวยคันนี้เข้ามาติดฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับเป็นฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตานะครับบานหน้านี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามบานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วี เอ ยู วี วัน ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะฮะ ส่วนรอบคันนะครับสามบานหน้า หกสิบ สามบานหลังก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วี วัน ยู วี เอ ยู วี บี ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับสำหรับฟิล์มV-GARD แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบ แปดสิบ นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้เท่ากันนะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะฮะคือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในนะครับสดใสสบายตัวสบายตาบานหลังนี้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือฟิล์มที่ เป็นที่นิยมที่สุดในตอนนี้นะครับเพราะเป็น super nano ceramic นะครับไม่ใช่ฟิล์มเซรามิกไม่ใช่ฟิล์มซุป นาโนนะครับเป็น super nano ceramic นะครับนี่นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันนะครับสามบานหน้า หกสิบ สามบานหลัง แปดสิบ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน ยู เอ ยู วี บี ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี แสง blue light cut แสงซีนอนเราก็สามารถมองกระจกนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็มองกระจกหลังนะครับได้โดยที่ไม่แสบตานะครับและก็ที่สำคัญนะครับสัญญาณ Easy Pass สัญญาณโทรศัพท์มือถือก็สามารถผ่านได้เพราะฟิล์มV-GARD นะครับแร่โลหะหนักนะครับ ไม่มีนะครับแร่โลหะหนักนะครับ ทำให้สัญญาณต่างๆนะครับผ่านฉลุยเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันนะครับ นี่นะครับคือบานในของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic ครับสามบานหน้านี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามบานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน ยู วี ยู บี ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะฮะมืดนอกสว่างในเป็นอย่างนี้นะครับ และนี่ก็คือสามบานหลังนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะฮะเป็นฟิล์มที่ตัดแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ได้ดีมากๆนะครับและนี่คืออีกฝั่งหนึ่งของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ นี่นะฮะ ให้ความสดใสสบายตัวสบายตามืดนอกสว่างในนะครับ เป็น ส่วนตัวมากๆนะครับสำหรับที่เราจะวางของหรือว่าเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับออกกำลังกายนะครับสำหรับฟิล์มตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราออกไปดูโดยรวมภายนอกกันอีกทีนะครับ และนี่คือฟิล์มโดยรวมภายนอกของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic สำหรับ Suzuki Swift คันสวยคันนี้นะครับหลังจากที่ทำการติดฟิล์มเสร็จก็ใส่กล้องนะครับ Wi-Fi ทู เค นะครับของซีวูดนะครับหน้าหลังนะครับดูผ่านมือถือ นี่นะฮะเมื่อเราติดฟิล์มเสร็จนะครับเราจะข้ามไปที่ร้านกระลาดตองแปดเพื่อทำการล้างรถลงครีมฟื้นฟูนะฮะแล้วนำมาจอดตรงนี้ให้หัวหน้าช่างหนึ่งช่างเต้ยเดินทำการเก็บฟิล์มนะว่านี้ดีใจมากๆนะครับมีแดดนะครับเมื่อเราติดฟิล์มนะครับเราต้องการแดดมากๆนะครับฝนก็กำลังจะมาแล้วนะครับแต่โชคดีที่เราติดฟิล์มเสร็จได้ได้ตากแดดเสร็จนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝากกดติดตามถาวรออโต้ชอปในช่อง YouTube นะครับเพจถาวรออโต้ชอปและถาวรออโต้ชอปในช่อง TikTok นะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณท่านลูกค้าทุกท่านนะครับเต็มร้านเลย อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝากกดติดตามถาวรออโต้ชอปในช่อง YouTube นะครับเพจถาวรออโต้ชอปแล้วก็ถาวรออโต้ชอปในช่อง TikTok นะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ